สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการตรวจเช็คนะครับ การตรวจเช็ครถก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้เจ้าโซนาลิก้านะครับโซนาลิก้าขนาด 90 แรง รอคิวจัดส่งนะครับ ปลายทาง จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับผม ต้องขอกราบขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การสั่งจองออนไลน์นะครับสำหรับเจ้าโซนาลิก้า 90 แรงนะครับ ลูกค้าสั่งจองออนไลน์มา รอรับรถที่หน้าบ้านนะครับ ลูกค้าก็ ให้ความไว้วางใจทางร้านนะครับ สั่งจองมาโดยไม่ได้ มาดูรถที่หน้าร้านนะครับ ทางร้านก็ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ แล้วก็เช็คในส่วนของจุดรั่วซึมนะครับ แล้วก็ test ระบบ ไฮดรอลิกนะครับ หน้าหลัง ก็ ระบบใช้งานปกติครับ เช็คระบบไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ ในส่วนของหม้อน้ำระบายความร้อนของตัวรถนะครับ test การทำงานนะครับ อันนี้ก็ติดหางไปไถ ทดลองระบบนะครับ ว่ารถคันนี้มาไม่มีหางมานะครับ ก็ เบื้องต้นการใช้งานปกติครับ หางไฮดรอลิกยกขึ้นขึ้นลงปกติ นะครับ ต้องขอกราบขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม บริษัททีเอสแทรกเตอร์การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับ จะซื้อจะขายรถแทรกเตอร์ มือสองนะครับรับแลกเปลี่ยนฟรีเทิร์น นะครับ โทรติดต่อตามเบอร์โทรเลยครับ 0803839789 084 0483799 0991641255 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ สำหรับคันนี้คูต้า L1 นะครับ คูต้า L1 22 คันนี้ก็ เช็คการใช้งานเบื้องต้นนะครับ รอจัดส่ง เช่นกันนะครับ คันนี้ก็รอจัดส่งไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ บริษัททีเอสแทรกเตอร์การเกษตรยนต์ 2012 จำกัด สวัสดีครับ